ที่กัก โรงเก็บขยะคัดแยกขยะเนี่ยอยู่ที่หมู่เก้าครับห่างจากนี้ไปก็น่าจะ เกือบ เจ็ดแปด โลอยู่กลางทุ่งนู่นคราวนี้เขามีปัญหาอาจจะเป็นเรื่อง เป็นมลพิษส่งกลิ่นเหม็นต่อเวลาขนขยะขนอะไรเงี้ยชาวบ้านเขาก็ ร้องเรียนเอาพูดง่ายๆเขาก็ร้องเรียนพวกรถขนขยะ เขาก็ กดดันให้ย้าย ที่ทิ้งขยะของเทศบาลพอย้ายปุ๊บเขาก็เห็นว่าที่ตรงนี้มันว่าง นะเป็นที่ของเทศบาลซึ่งเป็นที่โรงเก็บ ยานพาหนะกับโรงฆ่าสัตว์นะฮะที่อยู่ตรงเนี้ยจริงๆแบบโรงตามแบบนะคือโรงฆ่าสัตว์นะครับแบบโรงฆ่าสัตว์ เขาก็ คงจะเอามาพักไว้ชั่วคราวมาทิ้งชั่วคราวคราวนี้ตั้งแต่เขาดำรงตำแหน่งเป็นนายกคนแรกเนี่ยเขาก็ทิ้งมาเรื่อยๆอ่ะสี่ปีก็แล้วพอหมดสมัยรักษาการอีกก็เป็นเจ็ดปี ปีที่แปดปีนี้ปีที่เก้า ที่ยังคงทิ้งต่อคราวนี้ นายกคนปัจจุบันเนี่ยเขาแกก็เคยให้ นโยบายช่วงหาเสียงเหมือนกันว่าเขาจะจัดการเรื่องโรงขยะเนี่ยจัดการ ให้มันเหมาะสมให้มันถูกต้อง ซึ่งซึ่งรายละเอียดเหล่านี้เนี่ย นายกปัจจุบันรู้ดีรู้ปัญหาเหล่านี้ดี คราวนี้ ผมก็ เห็นว่าพอนายกเข้ามาแล้วเขาไม่ได้แก้ไขปัญหานี้ กลับจะทำปัญหานี้ให้มันมันเพิ่มขึ้นมาอีกทำปัญหาเดิมให้มันมันอีก เดิมที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะพอร้องเรียนเขาย้ายมานี่นะเดิมที่อยู่โน่นหญ้าเขียวๆนี่
อ่ะอันนี้เป็นที่ที่เดิมที่ตั้งเดิม
ที่ครับผม อยู่กลางแดดอันนี้คือ
เป็นเป็นโรงฆ่าสัตว์นะครับ
ครับผม ที่ร้องเรียนไปเนี่ยเป็นรูปตรงนี้รูปขยะกองอยู่ตากแดดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่โรงรถแล้ว
อืม
อยู่ติดขยะนี่ครับทั้งแถบเลยข้างหน้าก็เป็นเลงทรายข้างหน้าก็เป็นถนนเลียบหนอง ห่างจากหนองไปสองร้อยเมตรเอง แต่น้ำพวกนี้มันก็ซึมลงยังอยู่ไม่ได้เลยน้ำดำมากเลยถ้าน้ำขยะมันลงนี่แต่ก่อนเนี่ยขยะเต็มทั้งหมดเนี่ย เนี่ยเขาก็เลยมาเคลียร์มาทำความสะอาด
ประเด็นปัญหาก็คือเรื่องขยะ ที่ผมมีการแก้ไขและปัญหาแก้ไขได้นะครับ ก็มีการใช้งบประมาณอย่างมหาศาลนะครับเราถือว่าเป็นมหาศาลเพราะว่า ในการ ปล่อยให้ขยะ กองสุมนะครับส่งกลิ่นเหม็น นะครับในการขนย้ายก่อนนานๆครั้งขนย้ายออกไป แต่เมื่อผมเข้ามา ผมชูประเด็นนโยบายการบริหารจัดการขยะเป็นเรื่อง สำคัญ และผมเข้ามาดำเนินการ โดยการ รณรงค์เชิญชวนชาวบ้าน ร่วมกันคัดแยกขยะ นะครับ แล้วก็เตรียมการในการจัดสถานที่ที่จะรองรับขยะที่เขาแยก แต่ละเป็นจุดที่ รองรับขยะได้อย่างสะอาดและถูกต้องนะครับ แก้ปัญหาเรื่องน้ำเน่า น้ำขยะที่จะไหลสู่ พื้นที่ของชาวบ้าน พอผมเข้ามาแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมย้ายย้ายขยะมาอยู่ในโรงเนี่ย มันก็บ่มีน้ำเสียออกจากโรงนี้ออกไปเลย นะครับ มันก็เลยว่าว่ามีการบำบัดที่จะไป แต่ในอนาคตที่ผมบอกว่าผมจะสร้างโรงเนี่ย ผมจะมีระบบ เวลาขยะออกไปแล้ว มีการชะล้าง มันก็จะเข้าระบบบำบัดน้ำเสีย นะครับเนาะมีบ่อเกลอะบ่อน้ำซึม บ่ได้ไหลออกคือสู่ชุมชน ผมอ่ะเคยคัดค้านในโครงการนี้ ตอนที่ผมยังไม่ได้เป็นนายกนะ ผมก็คัดค้านโครงการนี้ เนื่องจากที่ฝ่ายบริหารเนี่ย มีเสนอโครงการมาว่าจะทำโรงพักขยะโรงเก็บขยะ แต่กระบวนการเขาไม่มีไง แต่มายุคผมก็ทำกระบวนการชัดเจนแล้วก็สามารถอธิบายได้ว่าขยะเราทุกเดือน ถ้ามันถึงสามสิบ สามสิบตันนะเนาะมันก็ขึ้นรถพ่วงได้หนึ่งหนึ่งพ่วงเนี่ย คนรับเหมาก็จะมาขนไป เราพยายาม ลดงบประมาณให้ได้ แล้วก็บริหารขยะให้มันได้น้อย ให้มันเหลือน้อยที่สุด ที่จะออกไปให้เขากำจัดนะ เรื่องเผาขนาดใหญ่เราไม่เอา เราถือว่ามลภาวะเป็นพิษ เราไม่เอานะครับ